ท่ามกลางความท้าทายด้านการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ขอพาทุกท่านเข้าสู่เส้นทางการพัฒนาครั้งสำคัญ เราสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยใจที่มุ่งมั่นสู่คุณภาพที่ยั่งยืน ผ่านหลักการ 5A โมเดล ที่ผนึกกำลัง 6 มิติคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนของเราทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีที่สุด และทุกโรงเรียนมีมาตรฐานตามบริบทของตนเอง เตรียมพบกับเรื่องราวแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะสร้างอนาคต เรียนดีมีความสุขให้กับเยาวชนของเราทุกคนครับ
ด้วยความมุ่งมั่นนี้ แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จึงถูกสร้างสรรค์ขึ้นอย่างรอบด้านค่ะ โดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อเป็นกรอบทิศทางอย่างชัดเจนในการพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่นให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานตามบริบทและที่สำคัญ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมให้ลูกหลานของเราทุกคนค่ะ
และนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้การขับเคลื่อนของเราประสบความสำเร็จครับ เราใช้แนวคิดเชิงปฏิบัติ 5A โมเดล ซึ่งเป็นวงจรแห่งการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง สอดคล้องกับหลัก PDCA ประกอบด้วย Assessment การประเมินสภาพปัญหาและศักยภาพ เราเริ่มต้นด้วยการเข้าใจแก่นแท้ของปัญหา และค้นพบศักยภาพอันยิ่งใหญ่ครับ
Awareness การสร้างความตระหนักและความเข้าใจ โดยการหลอมรวมทุกหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เห็นคุณค่าและความจำเป็นในการพัฒนา
Action การปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการลงมือทำอย่างจริงจัง เป็นระบบ และมุ่งสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
Achievement การติดตามและประเมินผล โดยการตรวจสอบความก้าวหน้า ประเมินผลจากทุกย่างก้าวแห่งความสำเร็จ Appreciation การชื่นชมสร้างขวัญกำลังใจ และต่อยอดการเรียนรู้ โดยการส่งกำลังใจให้ผู้สร้างสรรค์ และนำบทเรียนอันล้ำค่าไปสู่การพัฒนาที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
แนวทาง 5A โมเดลนี่คือเครื่องมืออันทรงพลังครับ ที่ช่วยให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ดำเนินได้อย่างมีระบบ มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อลูกหลานของเราทุกคนครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 เดินหน้าสู่ขั้นดำเนินการอย่างจริงจัง โดยโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด ได้จัดทำแผนบริหารจัดการโรงเรียน 3 ปี ครอบคลุมทั้งแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างรอบด้านค่ะ
นอกจากนี้เรายังได้จัดทำแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2567 และจัดกิจกรรมจัดทำสื่อวิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่ผลงานที่สร้างสรรค์ และนำเสนอการขับเคลื่อนผ่านเว็บไซต์พัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อให้เกิดการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนครับ
ผลสำเร็จที่ยั่งยืนเกิดจากการตรวจสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ร่วมกันติดตามและประเมินผลความก้าวหน้าของการดำเนินงาน ตามแผนอย่างสม่ำเสมอ โดยยึดหลักการ 5A โมเดล ครอบคลุม 6 มิติคุณภาพ เพื่อให้ทุกย่างก้าวเดินไปอย่างมั่นคง โดยการนิเทศ กำกับ และติดตามโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด 100% โดยใช้รูปแบบการนิเทศ 5A ครอบคลุมทุกด้านของนโยบาย เพื่อนำผลการประเมินมาวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และปรับปรุงแก้ไขวิธีการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
เราได้ต่อยอดการปฏิบัติครับ โดยการสร้างขวัญกำลังใจและแรงบันดาลใจผ่านกิจกรรมการจัดทำสื่อวิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่ผลงานที่สร้างสรรค์ของโรงเรียนที่มีผล RT NT ONET สูงขึ้นในปีการศึกษา 2567 ซึ่งเป็นผลจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของทุกท่านอย่างแท้จริง สมควรแก่การยกย่องเชิดชูครับ อีกทั้งยังนำเสนอผ่านเว็บไซต์พัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ